สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับกระท่อมชมจันทร์มือป้านี่ไม่นิ่งเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ป้าจับโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้ขากล้องนะคะ มันก็เลยไหวๆหน่อยเนาะ เอานิ่งๆหน่อยสิมือ <laughs> เดี๋ยวป้าจะประคองโทรศัพท์สองมือจะได้ไหมเนี่ย อันนี้ป้าซูมนะซูมเข้ามาให้เห็นดอกไม้งามด้วย ป้ากำลังจะเล่าเรื่อง ที่ป้าเฝ้ามองเฝ้าชม เฝ้าดูครอบครัวของ ลุงพลป้าแตนเพิ่นพาลูกหลานไปเที่ยวนะคะ แต่ละแห่งที่เพิ่นไปนี้ มันก็น่าจะเป็นการเติมความสุขให้กับหัวใจด้วย และร่างกายก็ได้ออกกำลังด้วย ป้าประทับใจภาพหนึ่งมากก็คือที่ลุงพล โอบไหล่ของน้องน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ เดินดูสิ มีนกพิราบมาวิ่งโชว์ให้พวกเราเห็นอีกด้วยนี่ที่สวนของป้านี่ก็มีนกเต็มเลยนะ นกพิราบนี่แหละป้า อยากจะปราบมากเลย ไม่อยากจะให้มันมาอยู่นะ พูดถึง มันมาทำความสกปรกให้บ้านนะคะ ป้าก็อยากจะกำจัดอยู่เหมือนกันเด้อ พูดถึงนกพิราบ แต่มันก็กำจัดไม่ได้สักทีนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เล่าเรื่องถึงลุงพลพาลูกพาภรรยาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทะเลไปท่องเที่ยวทางทะเล ก็คลายร้อน เพราะว่าทาง โคกหนองนาจำปาดงนี้ หน้าแล้งมันก็คงจะร้อนเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ดอกไม้ก็เยอะอยู่นะ ที่สวนของลุงพลป้าแตนเนี่ยเยอะกว่าสวนของป้าหลายเท่านะคะสำหรับดอกไม้ แต่ว่ามันก็ต้องดูแล อย่างป้านี้ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็เหี่ยวๆนะ ไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังดีที่ออกดอก คือลีลาวดีเนี่ย ชอบดอกอยู่แล้วนะ ชอบความแห้งแล้ง ชอบแดด ไม่ใช่ชอบดอก แม่ป้าเปียกก็ได้ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องได้รับน้ำเหมือนกันนะคะ จึงจะสามารถสดชื่นอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะออกดอกเยอะท่ามกลางแสงแดด นะคะ พูดถึงลุงพล ตอนเข้าลง คลิปสั้นๆนะคะ ป้าเห็น เดินโอบไหล่ไปกับน้องน้ำมนต์พ่อจะพาเดินไปข้างหน้าอะไรนี่แหละนะคะ ก็ ดูแล้วให้ความรู้สึก มีพลังนะ มีพลังพอมีความสุขไปกับ ลุงพลป้าแตนลูกๆของเขาน้องโอม น้องน้ำมนต์นะคะ ได้ไปเที่ยว มีความสุขสนุกสนานพากินพาเที่ยวว่างั้นเถอะ แล้วก็ยังมีช่อง YouTube ที่ไปด้วยกันอีกหลายๆช่อง ก็คงจะได้ตักตวง เอาความสุขเอากำไรให้กับชีวิต นะคะ กำไรให้กับชีวิตในการไปท่องเที่ยว แต่ในขณะที่ท่องเที่ยวยูทูบเบอร์เนี่ยอาชีพ YouTube เนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ไปท่องเที่ยวก็ได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นมาฝาก FC มาให้พวกเราได้ดูได้ชมกันเสมอว่าอู้ที่ตรงนั้นก็สวยงามนะ ที่ตรงนี้ก็น่าดูที่ตรงนั้นก็น่าชม เราเองก็ได้พลอยไปชม สิ่งสวยงามไปกับเขาด้วยนะคะ นี่แหละ ป้ากำลังจะบอกว่าชีวิตของคนเรานี้ มันก็ต้องมีการพักผ่อน มีการท่องเที่ยว มีการตักตวงให้กำไรกับชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานมาตลอดทั้งปีแล้วนะคะ ไม่ว่าใครโดยเฉพาะลุงพลนะคะทำงานอยู่กับการพัฒนาตลอดไม่ว่าทำบ้านพัก ไม่ว่าทำพัฒนาแถวรอบๆบริเวณ องค์ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปรับปรุงบริเวณพื้นที่ปลูกต้นไม้ต้นไร่ อะไรก็งานพัฒนานี้ก็คือการที่ทำอยู่ปรับปรุงนู่นนี่นั่นอยู่เสมอนะคะ คืองานที่ไม่ได้อยู่กับที่ไม่หยุดอยู่เฉยๆนะคะลุงพลเป็นคนขยันนะคะ เหมือนที่คุณลุงอ่อนจันทร์เคยแต่งเพลงให้ลุงพลคนกกอกเพลงแรกๆนะคะ เมื่อก่อนนี้ลุงพลคนพัฒนาเป็นจิตอาสาพัฒนาบ้านตน สร้างกกอกให้เจริญหายจน คิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง อันนั้นก็คือเป็นเพลงเป็นประวัติเป็นเพลงที่เป็นประวัติไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่ากกอกในยามนั้นมันเป็นเหมือนที่เรามองเห็นจริงๆ ก็คุณลุงอ่อนจันทร์ก็ได้แต่งเพลงนั้นขึ้นมา และโอ้โห นี่ป้าก็พูดอยู่ แล้วลืมดูว่ากล้องมันดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ย เนาะไม่เป็นไรพูดต่อก็ได้ <laughs> มันร้อนนะคะ อากาศร้อนอยู่ๆ กล้องของป้าก็ดับไปเลยนะคะ โอ้ป้าก็ลืมดูไม่รู้พูดถึงไหนแล้ว